สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะจาก Channel ดูดวงกับเก๋ยิปซีพยากรณ์สำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม 2561 ราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคม ถึง 21 สิงหาคมค่ะสำหรับท่านที่ทราบดาวจันทร์นะคะก็สามารถมีลัคนาและก็ดาวจันทร์อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยก็ดูควบคู่กันไปได้เลยค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเรื่องราวของความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องบอกว่ามีความรู้สึกว่ามันสว่างไสวนะสว่างไสวเหมือนในหลายๆเรื่องในหลายๆหลากหลายมิติอะค่ะเหมือนดวงดาวมันฟากฟ้านะ ถ้าคุณยังเป็นคนโสดอยู่เนี่ยหรือยังไม่มีคู่ยังไม่มีความรักต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีโอกาสเจอความรักนะคะเจอความรักหรือเจอคนนะคะที่จะมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะต้องบอกว่าหลังจากที่เรารู้สึกเหมือนกับ เหงาๆเศร้าๆนะหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวมานานนะหรือหลายๆท่านเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นช่วงพักร้อนเรื่องความรักความสัมพันธ์มานานแล้วนะอาจจะเก็บตัวก่อนหรือว่าปิดตัวเองหรือเคยมีปัญหาอะไรมาเพิ่งเคลียร์จบหรือว่าทำให้เหมือนกับว่าเหมือนพักอารมณ์น่ะแต่ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมันจะเป็นดวงเป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะมีใครเนี่ยผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะ อาจจะเป็นในรูปแบบของคนที่มาจากทางไกลก็ได้นะคะคนที่มาจากทางไกลคนที่มาจากวัฒนเขาเรียกว่าเหมือนกับ มาจากที่ไกลๆต่างจังหวัดต่างประเทศคนที่มีบ้านอยู่ไกลจากคุณหรือมาจากคนที่มีความแตกต่างจากคุณเนี่ยผ่านเข้ามาภายหรือผ่านเข้ามาในเดือนนี้นะอาจจะผ่านมาในรูปแบบของการแนะนำของคนรู้จักเข้าสังคมแล้วไปเจอนะคะหรือว่าเป็นลักษณะของเพื่อนๆแนะนำมานะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของคนเก่าๆนะมิตรภาพเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆที่เราเคยรู้จักนะหรือว่าเป็นเพื่อนเก่ากันเป็นแฟนเก่ากันเนี้ยกิ๊กเก่าเราย้อนกลับมาในเดือนนี้นะคะจะเป็นลักษณะในรูปแบบของเป็นแบบนี้บางคนบางท่านนะคือเข้ามาในเดือนนี้ไม่ได้มาแบบ คนเดียวอะอาจจะมาเหมือนมามันอยากจะรู้จักกับเรา 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยมาคุยมาแอลมาจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็เหมือนกันนะเป็นช่วงเวลาที่เดือนนี้หมายถึงคนที่เขายังไม่เรายังไม่มีใครเนี่ยเราก็รู้สึกเอ้ยถึงเวลาละที่เราจะออกจากถ้ำนะออกจากความเหงาออกจากความเศร้า เพื่อไปหาเขาเรียกว่าความสดใสความซาบซ่านในชีวิตนะคะเดือนนี้คุณอาจจะไปพบปะพูดคุยกับคนมากขึ้นไปคุย กับคนมากขึ้นนะยอมเปิดตัวเองนะยอมไปเหมือนกับไปคุยเข้าไปในโลกออนไลน์ไปทักแชทหรือบางคนก็อาจจะผ่านมาในโลกคือไปเจอกันในงานเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นงานรื่นเริงสุขสนุกสนานเฮฮาแล้วทำให้ได้ไปเจอผู้คนหรือว่าเป็นการเดินทางไปติดต่องานหรืออะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสไปเจอนะคะคือเดือนนี้เหมือนกับคุณจะเปิดตัวเองมากขึ้นที่จะพูดคุยกับคนใหม่ๆรับมิตรภาพใหม่ๆหรือแม้กระทั่งไอ้คนที่เราคิดว่าจะไม่คุยกับมันแล้วนานมาแล้วก็อาจจะย้อนกลับมาให้เราได้คุยกันอีก แต่ในลักษณะในเดือนนี้นะต้องบอกว่ามันยังมีขอให้ชาวราศีสิงห์ในทุกๆท่านเนี่ยก็ค่อยๆคบค่อยๆดูค่อยๆคุยนะถือว่าเป็นการดูใจกันไปก่อนนะคบพบพูดคุยให้เรารู้สึก กระชุ่มกระชวยใจนะเราจะได้ไม่เหงา แล้วก็จะได้ไม่เขาเรียกไม่จิตตกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในหลากหลายคนที่เข้ามาเนี่ยบางคนคุณก็อาจจะยังระแวงเขาอยู่นะเช่นพวกคนเก่าๆย้อนกลับมาเนี่ยก็ยังเป็นบรรยากาศที่ชาวราศีสิงห์บางท่านก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยต้องการอะไรจากเราไหมดังนั้นก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันเพราะว่าการกลับมาของเขาก็อาจจะมีแบบว่ามันไม่ได้เรื่องใจอย่างเดียวละอาจจะถวิลหาเราบางเรื่องอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะยังไม่ได้เต็มที่ที่สุดกับเราหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในรักที่ไปพบคนถูกใจในทางไกลเนี่ยเราก็อาจจะต้องค่อยๆดูค่อยๆคิดนะแล้วก็เหมือนกับว่าอย่ารีบรวบรัดอะไรมากนะ สำหรับท่านใดนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ท่านใดเนี่ยที่เหมือนกับก่อนหน้านี้นะ คุณรู้สึกว่า คุณพบเจอเรื่องราวความรักที่มันเหมือนกับจู้จี้จุกจิกอะ่ะคือเขาเรียกว่ามันทำให้คุณรู้สึกกวนใจในเรื่องราวของความรักนะคือหมายถึงความรักมันยังเหมือนยังเคลียร์กันไม่จบยังไม่รู้จะเอายังไงแล้วก็งงๆอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะหรือว่าอาจจะเป็นมาก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงกับเรื่องราวของความรักทำให้เรารู้สึกอึนๆตุยๆหรือว่าความรู้สึกเหมือนข้างในมันยังไม่เคลียร์คือไม่รู้จะเอายังไงต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยหลายๆอย่างปัญหาเนี่ยมันจะคลี่คลายลงไปนะคะคุณจะรู้สึกว่าชัดเจนขึ้นนะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย เคลียร์ได้แล้วความรักเราเคลียร์ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่า เอาไงเอากันเคลียร์กันไปนะเช่นบางคนมีภาวะรักซ้อนรักแทรกอยู่เดือนนี้คุณก็อาจจะจัดการเอาเลือกไปทางใดทางหนึ่งเลยหรือว่า หรือบางคนไม่ต้องเลือก balance ได้คืออยู่กัน3บ้านแบบคือ3ที่เลยอย่างเงี้ยคือจะกี่ซ้อนก็คือมันเหมือนกับอยู่ดีๆอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคมันก็เหมือนกับจะเคลียร์กันได้อะแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอันนี้เก๋อ่านจากไพ่นะคะคือยังไงก็เรื่องราวของความรักเนี่ยก็เหมือนบอกแล้วว่ามันเป็นลักษณะเป็นองค์รวมนะนี่การดูแบบนี้เป็นดูแบบวงกว้างนะคะพูดเสมอพูดตลอดเพราะเรื่องความรักเนี่ยละเอียดอ่อนนะจะไม่อยากจริงๆถ้าอะไรที่ล่อแหลมมากจะไม่ค่อยอยากจะพูดไปในลักษณะของสื่อสาธารณะอย่างนี้นะคะเพราะว่าบางทีหลายๆท่านเนี่ยถ้ากำลังจิตตกอยู่หรือกำลังคิดมากหรือหม่นหมองในเรื่องราวของความรักเนี่ยถ้าฟังอะไรบางอย่างไปที่ไม่สบายใจเนี่ยบางครั้งยิ่งอาจจะทำให้คุณ เศร้าขึ้นไปอีกนะดังนั้นขอให้คุณมีสติในการรับชมค่ะรับฟังนะและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเก๋บอกแล้วเสมอความรักเนี่ยไม่ใช่สูตรเคมีนะคะไม่มีการออกแบบความรักได้ไม่มีใครออกแบบความรักได้หัวใจของเจ้าชะตาหัวใจของเราเท่านั้นแหละค่ะที่จะเป็นคนออกแบบแล้วก็ การยอมรับจากภายในว่าเราต้องการแบบไหนเราอยู่ตรงไหนแล้วเรามีความสุขเราอยู่ตรงไหนแล้วทุกข์เราอยู่ตรงไหนเราไม่โอเคเราอยู่ตรงไหนแล้วเราโอเคแล้วไม่มีใครเข้าใจอะไรคุณคุณจะปรึกษาเพื่อน100 คน ปรึกษา ผู้คือหรือใครก็แล้วแต่เขาก็จะไม่รู้ดีที่สุดเท่าตัวคุณเองดังนั้นนะคะถ้าคุณลองถามใจทุกเวลาถ้าคุณมีปัญหาอะไรติดขัดในเรื่องราวของความรักก่อนจะถามใครนะเมื่อคุณจะมีสติไม่โวยวายไม่เศร้าหรือไม่จิตฟูเกินไปก็ขอให้คุณถามใจตัวเองนะคะแล้วว่าเราค่อยเลือกแล้วก็จะตัดสินใจในเรื่องราวของความรักนะคะแล้วคุณอาจจะได้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองค่ะ เดี๋ยวนี้วกกลับมาในเรื่องเดิมนะคะ นอกเรื่องไปนิดขอโทษนะคะแต่จริงๆมันรูปแบบเรื่องเดียวกันนะโอเคทีนี้ต้องบอกว่า เป็นลักษณะที่บอกว่าหลายๆคนก็จะคลี่คือปัญหาจุกจิกเรื่องความรักก็จะเคลียร์ไปได้อะค่ะคือบางคนเนี่ยเคยมีปัญหาภาวะรักซ้อนรักต้องกักรักไม่ได้บอกใครรักในทางลับบางคนรู้สึกว่ากลัวความลับเปิดเผยกลัวคนอื่นรู้ดังนั้นแต่เดือนนี้คุณจะรู้สึกอ๋อแล้วก็จัดสมดุล balance อย่างนี้สิเราอยู่ในรูปแบบของเป็นเรื่องของทำให้ความรักเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปเปิดตัวในโลกกว้างรู้กันสองคนนะหรือว่ารักกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่มันก็ยังสามารถไปกันได้หรือใครที่ระแวดระวังในเรื่องคู่ของเราอยู่ว่าเขาอาจจะมีอะไรเข้ามาหรือตัวเราเองที่เป็นอยู่หลายคนก็จบปัญหาโดยการเหมือนที่บอกอะค่ะเดินหน้าต่อไปนะเลือกใครสักคนหรือบางคนไม่ต้องเลือกเลยจัด balance อยู่กันได้แบบมีความสุขกันไปเลยนะคะ ทีนี้นะคะก็ต้องบอกอีกคือต้องบอกว่าทำไมชาวราศีสิงห์ยังต้องเจอเรื่องราวเหล่านี้นะก็ต้องบอกว่าจริงๆช่วงนี้เนี่ยดาวราหูนะคะดาวราหูเนี่ย ดาวที่เกี่ยวกับมันคือยังอยู่ในภพอยู่ในมุมที่ไม่ดีอ่ะสำหรับในเรื่องราวของความรักนะคะก็สำหรับชาวราศีสิงห์ดังนั้นนะต้องบอกไปเลยว่าถ้าคุณรักใครถ้าคุณชอบใครนะก็ขอให้คุณทำตามไปที่ความรู้สึกของเราละค่ะ ว่าเราจะเอายังไงกับเรื่องราวของความรักนะเพราะว่า ความรักของเราเนี่ยบางคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยงามหรือสว่างไสวมากในโลกกว้างแต่คุณมีความรักแล้วคุณมีความสุขคุณกระชุ่มกระชวยนะคือเดือนนี้หลายๆคนก็รู้สึกว่า อาจจะเลือกการตัดสินใจแบบที่ไม่ถูกใจโลกแต่ถูกใจเราอย่าใช้ความนี้แต่ถ้าคุณเลือกแบบนี้แล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องเป็นความรักที่ไม่ต้องเปิดเผยอะไรมากมายนะคืออยู่ในที่ของเราเนี่ยไม่ต้องไปลงโซเชียลลง IG หรือว่าไปลงเฟซคือต้องเป็นรักเหมือนกับ รักในที่สงบอะรักในที่ของเราคุณจะอยู่กับความรักแบบนั้นได้อย่างมีความสุขอะค่ะแต่ว่าเพราะว่าความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่คุณบอกใครไม่ได้นะอาจจะต้องเป็นความรักเหมือนกับ เก็บกันไว้รู้กันไว้เพียงสองคนอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดตัวเปิดอะไรมากไปเนี่ยมันอาจจะทำให้นำความลำบากมาสู่คุณนะดังนั้นเรื่องนี้เรื่องราวของความรักของชาวเมถุนขอประทานโทษค่ะชาวราศีสิงห์อ่ะก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะของเป็นแบบนี้ ส่วน คนที่มีครอบครัวแล้วนะต้องบอกบรรยากาศก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นความคุณอาจจะมีจริงๆมันยังยั่งยืนนะยั่งยืนโอเคนะคืออาจจะมีปัญหากันบ้างนะกระทบกระทั่งกันบ้างนะไม่ไว้ใจกันบ้างนะหรือว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาคุยกันหรือคุยกันก็ชอบทะเลาะกันบ้างเหมือนลิ้นกับฟันหรืออยู่กันมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะยังเป็นบรรยากาศแบบนี้ไปอยู่นะเพราะต้องบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยที่มีครอบครัวแล้วแล้วมีอะไรมั่นคงทำอะไรร่วมกันมาแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะคงจะไม่เขาเรียกว่าไงอะ ในภาพรวมของครอบครัวเนี่ยก็ยังไปได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีกระทบกระทั่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่เนาะลิ้นกับฟันแต่เดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายไปนะคะจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ ทีนี้ส่วนไพ่ออราเคิลความรักนะคะได้ทำการเลือกเอาไว้แล้วนะก็จะมีไพ่ใบแรกนะคะ Religious Factor นะคะ Calling in your soulmate แล้วก็ attention นะคะต้องบอกว่าหลายหลายคนเนี่ย religious factor เนี่ยก็คือว่าคุณอาจจะไปพบคนที่มาจากแดนไกลมาจากต่างที่ต่างถิ่นหรือเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ต่างจากคุณนะที่มีโอกาสจะเข้ามาในเดือนนี้ซึ่งหรือเป็นคนที่คุณไม่นึกไม่ฝันว่าคนแบบนี้จะมาพบมาพูดมาคุยกับคุณหรือว่าคุณจะไปคุยกับเขานะคะ Calling in your soulmate ต้องบอกว่าสำหรับใครนะที่ยังไม่มีคู่คุณลองอธิษฐานสิคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือว่าอธิษฐาน ขอพรจากฟากฟ้าจากดวงดาวนะหรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ คือคุณอาจจะได้คู่นะเหมือนถึงว่าเราเชื่อในพลังของจักรวาลนะคะเขาอาจจะส่งคนที่เหมาะสมเบื้องบนอาจจะส่งคนที่เป็นของคุณมาให้คุณอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ attraction นะคะ attraction เนี่ยก็คือต้องบอกว่านะคะ attraction ก็คือการดึงดูดในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณต้องรักตัวเองก่อนนะต้องสนุกสนานกับชีวิตนะคะแล้วก็ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขก่อนคือบางคนเนี่ยนะ อยากจะมีความรักนะคะอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะมีความรักแต่ว่าทำตัวห่อเหี่ยวเหลือเกินเพราะว่า ห่อเหี่ยวหรือไร้สีสันเหลือเกินอ่ะคืออยากมีคู่นะอยากมีแฟนแต่ถ้าคุณยังเป็นเหมือนแบบไม่มีอะไรดึงดูดอ่ะเก๋ว่ามันอาจจะไม่มีอะไรเข้ามานะดังนั้นคุณอาจจะถึงเวลาที่ต้องมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองนะเพื่อให้ รับพลังงานใหม่ๆพลังงานดีๆเข้ามานะคะ ก็ขอจบเรื่องราวของความรักนะของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมเพียงเท่านี้นะคะยังไงฝากบอกเพื่อนๆทุกท่านที่ดูนะคะถ้าชอบคลิปของเก๋เนี่ยฝากแชร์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 ออกไปให้เพื่อนๆของท่านมีความสุขร่วมกันนะหรือฝากกดไลค์กด love ให้เก๋ด้วยค่ะสำหรับท่านที่มาดูใหม่นะคะกด subscribe ให้กันด้วยข้างๆ subscribe มันจะมีช่องกระดิ่งนะรูปกระดิ่งดิ้งดองเนี่ยอย่าลืมกดให้ด้วยนะคะเพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทาง Channel ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ